กีบอันนี้เนี่ยมันเหมือนสาวเมืองเหนือ
อ๋อ
แล้วก็ ก็เจ้า เป็นเจ้าเจียงใหม่ ยังบ่เท่าใดก็จะมีผัวแล้วเอาไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่นะคะ
โห นี่จะแต่งตัวไปรับที่ไหนเนี่ย
ไปรำในครัวค่ะ
ในครัว เตรียมของก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน
อืม
เผื่อเวลาเขาเผื่อจะลำเสร็จก็ลองไปเตรียมของก่อน
โอเค
รอ
ไปรอก่อน ชุด
เหมือนพี่เมย์
เราต้องออกกำลังกายป่ะ
เมียแล้วนะ
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ไปแล้วนางรำแล้ว นี่
เฮ้ยเราต้องออกกำลังกายบ้างนะ
เอสอาตีกลองเป็นด้วย จริงไหม
อุ้ยได้ตีไม่เป็นที่โม้นะ
เจน
เป็น
One two three four one two three four
เออ
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงนะ หนึ่งสองสาม one two three ตึ๊ดตึ๊ดจึงตึ๊ดจึงจึง อ๋อ ประมาณนี้เนาะ
เคยไปตีในกิจกรรมโรงเรียนบ้างไหม
เคย
วันอะไรบ้าง
วันเด็กวันคริสต์มาสแล้วก็
คิดวันคิดมากเหรอ
ใช่แล้ว
คิดมากหรือคิดมาก
คริสต์มาส แล้วก็ งานอะไรนะ งานปัจฉิมผมไม่ได้ไป เพราะผมให้พี่แทนตี
อืม
อืม
เพราะว่าผมมาอยู่นี่ก็เลยไม่ได้ตีงานปัจฉิม ผมตีหลายงานอยู่แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้
เดี๋ยวมีโอกาสจะให้น้องโชว์แล้วพี่ดีดกีตาร์
เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นกับมุก
แล้วก็ ให้เมย์เต้นแล้วให้มุกร้องให้ได้
เออให้มุกร้องไงหนูจะเต้นเป็นต้นไม้
แล้วผมก็ตี
อ่า
สิ่งใดให้สมควรมีมนต์มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำ
อีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาใส่ไว้ใส่ต้มจืด
มา ดูน้องมุกเตรียมทำกับข้าวรอบดึกนะครับผม เป็นการใช้เวลา ว่างให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าตอนนี้คือรอรำอยู่
พี่ฟังเพลงให้ว่า มันเพลงจบหรือยัง
เออ
รอแม่ออฟเปลี่ยน อ๋อใช่
อ๋อก็จะมีเวลาอยู่ก็พอดีแหละ
พอดีอะเตรียมของ
อาหารนี่เขาเรียกว่ารับประกันอาหารไทยแท้ เพราะว่าแต่งชุดไทยนะครับในการทำกับข้าว
เหมือนทำอาหารใส่เวลา
คือยังไง
ต้องทำอาหารแข่งกับเวลา
อ๋อแข่งกับเวลา
เวลาที่แบบตามเพลงลำ
มาล้างกระทะเลยจ้า
เจซ่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันหมุนอุ้ยปุ้ยเลยเมื่อเช้านี้
หมุนปุ้ยๆเลย
ออกมันออกตัว
พอปะ
รำเราไปต่อ
ถอดผ้าคลุม
ถอดผ้าระหว่างเดินทาง
ชีวิต
ครับ สวัสดีครับ จะชมเนาะเดี๋ยวค่อยๆชมไปพร้อมๆกันนะครับ
เดี๋ยวมาดูน้องมุกทำกับข้าวตอนเย็นนะครับผม อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้หนูจะทำเป็นหมูเป็นก้อนเป็นก้อนหมูสับที่เราซื้อมาแล้วเอามาผสมใส่เส้นค่ะ
อ๋อพี่ก็ว่าอยู่วุ้นเส้นนึกว่าจะต้มวุ้นเส้น อันนี้คือหมูสับกับวุ้นเส้น
ใช่ค่ะแล้วเราก็มาปรุงเครื่อง ให้มันมีรสชาติเวลาเราเอาไปทำมันค่อยไม่จืด
อ๋อ
เราจะพึ่งน้ำมันก็ไม่ได้ มันต้องเข้าน้ำเข้าเนื้อด้วย
อะไรนะ โอ
ทั้ง้น้ำทั้งเนื้อต้องแบบ
ในคลิปพี่ดูมีสาระมากเลย
อะไรนะเมย์
ตั้งแต่มีมุกมาเนี่ยคลิปเมย์กับพี่เน่งอะดูมีสาระขึ้น
เออ
มากขึ้นไปอีก
มีทั้งสาระแล้วก็มีเนี่ยนะครับผมมีการแต่งหน้าทำผมด้วย
มือเราล้างตลอดนะคะ
มือก็ล้างตลอดเนาะ
เราทำกินเอง
โทษนะ
อืม
ปั้นเป็นรูปหัวใจสิ
นี่ เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย
ใช่ แล้วแต่ชอบเล็กใหญ่นะคะ เหมือนตอนนี้หนูทำหมูสโลงเลย
หมูสโลงคืออะไร
ไม่รู้หนู พี่เคยดูหนังบุฟเฟสันนิวาสใช่
หมูสโลบอกว่าเป็นหมูที่ห่อด้วย
พี่เมย์ยังรู้เลย ห่อด้วยหมีเหลือง
ใช่แล้วก็เอา
อ๋อ
ใช่
ไปทอดเป็นอาหารกินเล่น
ไม่เคยกิน หมูสโลง
หนูก็ไม่เคยกิน
อืม รำเสร็จก็มาทำกับข้าวทานต่อนะครับ อืมเป็นก้อนๆอย่างนี้เนาะ เราว่าแกงจืดมันง่ายสุดแล้วนะ
มันก็ยังดูยากสำหรับเราเวลาเรามุกทำ
มันก็ยังดู เออพอน้องมุกทำเนี่ยทำไมมันดูยากจัง
เป็นแม่ครัวที่เขาเรียกว่ามีความละเอียดในการทำกับข้าวสูง
มันดูหลายขั้นตอน อืม อืม
หนูเป็นคนเหมือนแบบเจ้าระเบียบ <laughs> หนูชอบแบบจัดการชีวิตแบบถ้าหนูคิดไว้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูก็ต้องทำแบบนี้
อืม เออน่ากลัว
อ๋อถ้าเกิดว่าหนูได้ตังมาอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
หนูก็จะจัดว่าอันนี้ไว้ใช้อันนี้ไว้ใช้อย่างนู้นอย่างนี้อันนี้ก็ห้ามใช้อะไรประมาณนี้ถ้าหมดแล้วก็คือไม่ต้องใช้ประมาณนี้ใช่ค่ะหนูเป็นคนแบบนี้จริงๆ
อืม เหรอ เหรอ
เหมือนงานบ้านถ้าเกิดว่าตอนเช้าหนูวางแผนไว้ว่าจะไม่ทำจะไปทำอย่างอื่นไม่ทำงานบ้าน
อืม
ตอนเย็นมาหนูจะล้างถ้วยกวาดบ้านเก็บบ้านซักตอนเช้าจะเป็นซักผ้าอะไรประมาณนี้
อืม
หนูก็จะไม่ทำของตอนเช้าก็จะไปทำของตอนเย็น
โอ้
ใช่
แล้วถ้าไม่ตรงงานเนี่ยหงุดหงิดไหม
หงุดหงิด
เพราะว่า นอกจอเนี่ยน้องน้องมุกเนี่ยจะเป็นคนขี้หงุดหงิดอยู่นะครับ แล้วมุก ถ้าไม่มีเงินแล้วจะก็ไม่กินตามหมายถึงว่าไม่ใช้จ่ายอย่างเงี้ยบอก
ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเงินส่วนนี้ส่วนนี้เราหมดเราเหลือแต่เงินอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ แบบค่อยๆแบบไม่ได้เอามาใช้แบบฟุ่มเฟือยแล้วก็ต้องประหยัดมา
อืมประหยัดสุดนี่คือขนาดไหน
วันหนึ่ง ใช้ตังค์ไม่ถึงร้อยก็มีใช่
หรอ
แต่เราก็แบบกินแจ่วอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยคิดว่าตัวเองกินแบบว่ากินแบบลำบากสุดนี่กินอะไรแบบว่ากินยังไงแบบว่า
ก็แหละ
มีไหม
เคยครั้งหนึ่งแบบอยู่หอแล้วแบบว่า
อืม
ตอนนั้นต้องแบบ สุดๆละอะไรประมาณนี้
อืม
แบบวันหนึ่งไม่ได้กินน้ำเลยก็มี
ไม่ได้กินน้
ใช่ ใช่
ทำไมไม่มีเงินซื้อน้ำเหรอหรือว่ายังไง
ค่ะแบบว่าตอนนั้นยังไม่ได้ตังค์อะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็ต้อง
ำอ๋อ
อดไปก่อน
อ๋อ
หมายถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วค่อยกินอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรากินน้ำก๊อกไม่ได้เหรอ
อ๋อ
หนูก็ไม่ส่วนมากหนูไม่ได้กินน้ำก่อน หนูไม่กล้ากินไง
อ๋อ ก็คืออดน้ำ
อดเพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะได้ใช่ไหมคือรอถ้ารออีกสัก3 ชั่วโมงมันจะได้เงินแล้วแหละอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอดแบบเป็นวันเลยก็มีแบบตื่นมาวันใหม่ค่อยได้กิน
อืม ค่อยกิน
ค่อยกินก็ประมาณเที่ยงบ่ายไม่งั้นก็เย็นเลยนะ
อ่ะทำไมต้องรออีกวันหนึ่ง
เพราะว่าเหมือนกับถ้าทางนี้ยังไม่โอนตังมาเราก็ยังไม่มีตังค์
อืม
เพราะว่าบางครั้งยืมเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้แบบว่าจะมาให้เราตลอดตลอดอะไรประมาณนี้
อืม ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งของน้องมุกนะครับ
อืม
อืม เราจะพาตัดไป
อันนี้ใส่ข่ากับ ตะไคร้ก่อนนะคะต้มยำแล้ว อันนี้เกลือค่ะ
อันนี้ต้มจืด
ใช่ค่ะ
น้ำต้มยำ
ค่ะ
ยังครับ ต้มจืดแล้วต้องมีคู่มือตัวนี้ นะครับพี่น้อง
เขามีนมด้วย อ๋อมุกใส่อะไรเมื่อกี้
ใส่นมข้นค่ะ
อ๋อ
น้ำส้มหวานเหรอ
นมข้นจืดค่ะ หมูตัวนี้ก่อนนะคะ
ข้าวต้มยำ นะครับ น้อยๆค่อยๆซอยเลยป่ะ
อืม น่ากินมากเลยอันนี้ต้มจืดครับ อันนี้ต้มยำ ต้มยำครับผม ทำไประหว่างที่รอรำนะครับ อันนี้ก็ต้มจืด เห็นแล้วรู้สึกว่าบอกได้เลยว่ากิน10 คนก็ยังได้ เพราะว่าเยอะมาก อ๋อมีใส่มะนาวด้วย กลิ่นหอมขึ้นมาเลยฮะกลิ่นต้มจืดข้างในจะมี หมูสับแล้วก็ เป็นวุ้นเส้น
เดี๋ยวต้องใส่นัวอีก
เป็นไงบ้าง
อืม ใช่ต้องเพิ่ม
นัว
ก็ทุกอย่าง
เห็น หม้อที่น้องเขาทำไหม
หม้อไหน
ทั้งสองหม้อ
เห็น
เมย์เรากินกันกี่คน
สามสี่
แต่น้องเขาจัดเต็มมากเลย
เอ็ดเอาหมู
ไม่เป็นไรเรามีอีกสามแสบแม่เขา
เอาพักเอาวุ้นเส้นไปใส่ถุง
อ๋อ
อีกเราอยู่กันหลายคน
ทำไว้กินเผื่อพรุ่งนี้ค่ะ
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่ลืมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้กินเลยเนาะมุก
ใช่
นี่ เมย์บอกว่าหลับตาลงเมื่อกี้ เหนื่อยเมย์ก็เหนื่อยเมย์ถามน้องมุกว่า มุกเขาก็สู้เหมือนกันเนาะ
เพราะว่าเมียวันนี้รู้สึกอากาศร้อนแล้วก็ รู้สึกว่ามันหนักหัวหนักตัว
เอ็ด ก็ยังว่าเอาหมูพวกนี้
อืม
ก็เลยแอบงีบไปตรงแค่ประมาณ5 นาทีรู้สึกดีขึ้น
กระท่อมลงฟางกลางท้องนา ขี่กระต่าย
มาจากไหนวะ
มันมีเพลงนะ
กำลังพูดว่าเราอะเหนื่อยแล้วก็ง่วงนี่มาร้องเพลงเฉยเลย
ร้องเพลงเฉยเลยไม่เหนื่อยกับเพื่อนเขาเลยเหรอ
ไม่ได้บน
แม่เอากระมังของมาไว้เลย หมูเอาใส่ซองฟิต
อ่าเพจเสิร์ฟแล้วโอ้โหดูสีสันก่อนนะครับผม
โอ้โหมีนางรำแสนสวยมาเสิร์ฟด้วยอะ
อ่ะเดี๋ยวนะ นี่นะครับผมอ่ะ present หน่อยโอเค
อันนี้คือ
อ่ะ
แกงจืดหมูสับนะคะใส่วุ้นเส้นแล้วก็เต้าหู้ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ลูกชิ้นปลา
ให้ present แกงจืดเป็นภาษากลางแต่ว่าต้มยำขอเป็นภาษาอีสาน
อ่า
เออ
ต้มยำ
<laughs>
ต้มยำกุ้งเอ้ย ต้มยำทะเล
โอเค
อ่ะ
3 2 1 action
แทนทำเสร็จแล้วนะคะกับข้าวเราเย็นนี้ค่ะคือแบบรำเสร็จก็รีบมาทำเลยค่ะกลัวมันจะดึกนะคะ
อืม อืม
เมนูแรกของเราวันนี้คือแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นค่ะในเมนูนี้ก็จะมีเต้าหู้ไข่ลูกชิ้นปลาผักต่างๆนะคะที่ใส่วุ้นที่ใส่แกงจืดใช่ค่ะแล้วก็เป็น หมูสับกับวุ้นเส้นค่ะที่น้องมุกเอามาปรุงแล้วก็หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ
นี่ อันต่อไป อันนี้อีหยัง
อีสานค่ะ
อีหยังครับ
เมนูอย่างค่ะ
อัน
เมนูอย่างค่ะใช่ไหม
เมนูอีหยังครับ
อันนี้สิเป็นอันเมนูอันต้มยำทะเลเด้อจ้าอัน
พี่น้อง
ก็จะมีในต้มยำทะเลก็จะขาดแค่กุ้งแต่ว่าก็จะมีหอยแมลงภู่ปลาหมึกลูกชิ้นปลาจ้าในนี่จะมี3อย่างขาดแค่กุ้งไปนิดนึง
อืม อืม
ถ้ามีก็น่าสิแบบสีสันสวยงามกว่านี้อีกนิดนึง
แม่นบ่ครับ
อ๋อ สองอันนี่ มุกมักอีหยังหลายที่สุด มักกินอีหยังปกติ
ถ้าให้เลือก
กินบ่อยที่สุด
กินเฮ็ดกินแล้วกินดูที่สุด
เอ้ยกินบ่อยกว่ากัน
กินบ่อยเหรอคะกินบ่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
อ๋อ
แกงจืด
โอเค
ใช่
ไปเราไปกินข้าวกัน
ทำร้ายเคยบอกเอฟ อยู่ร้อนนี่
ระวัง หงายหลังไม่ได้กินนะ เป็นไงครับ
เชียงมาหน้าทำข้าวผัดกุนเชียงก็ได้
ยังไม่ได้ชิมนะครับ
ขอแค่มีเครื่อง อย่างไรนี่
มกม่วงของ
โอ้เจียวคนกระโพดรสดีค่ะ
ถามเจ้าจะไปบอกกันเนาะ
หืมปลาหมึกไข่
ไม่
เอ
ปลาหมึกไข่ด้วยพี่หนึ่ง
ฮะ
ปลาหมึกไข่เนี่ย
ปลาหมึกไข่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะเอาตัวเล็กออกมาแช่
อ๋อ
เหลืออยู่ในนั้นเหลือแพ็คหนึ่งเป็นตัวโต เมื่อคืน
จิ้ม จิ้มเมื่อคืน
อือหือ
อันนี้เป็นผลงานของน้องมุกสำหรับเย็นนี้นะครับผม ต้มจืด หมูสับกับ ต้มยำทะเล ทานแล้วนะครับภาษาญี่ปุ่น
เขาทานกันหมดแล้วพี่หนึ่ง
เอาเหรอ
คัมสมิดา
เอาละครับ อ่า
ปลาหมึกไข่
อันนั้นเกาหลี
อ๋อ
นี่ ดูนะนี่ อร่อยเลย